ฮัลโหลค่ะ มาแล้วมาแล้วมาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ค่ะ ทั่วโลก เช้าวันที่สี่ค่ะ มื้อนี้ขึ้นแปดค่ำนะคะ วันพระยายใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว แต่บ่ได้ถ่ายรูปใส่บาตรให้ได้ชมเด้อค่ะมื้อนี้อาจเป็นแบบภาพด้านหลังก็จะเป็นแบบคลองน้ำแล้วก็จะมีต้นไม้ค่ะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ฝากแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดผ่านมาฝากช่องน้อยๆ อาหารบ้านๆสไตล์ของยายลมแหน่เด้อฝากกดติดตามแหน่ค่ะพี่น้อง พอกระดิ่งได้แจ้งเตือนติ๊ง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 ค่ะ เดี๋ยวยายกลับกล้องนะเนาะเบิ่งแต่หน้ายายได้เดี๋ยวสิเบื่อกันนี่อย่าเบื่อกันเด้อค่ะพี่น้องเอาไว้พิจารณาจักคนหนึ่งแหน่ยายลมคนร้อยเอ็ดธวัชบุรีจ้า ว่าแล้วก็เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ ว่ายายจะพาชมอะไรวันนี้ กลับมาชม ดอกมะลิจ้า มาเบิ่งดอกมะลิพะนะพะนะโอ้ยเนาะค่ะ อยู่ดอกมะลิอยู่ต้นหนึ่งพอได้อวดเพิ่นค่ะพี่น้อง อ่าพอได้อวดเพิ่นเนาะ อืม ก็จะ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นต้นอิหยังน้อเนาะค่ะพี่น้อง อยู่กรุงเทพเขาเจ้าเอิ้น เอิ้นอิหยังบุล่ะยายก็ลืมเนาะผู้ใดรู้ก็เขียนบอกยายแหน่เด้อนี่แต่ว่ามักกินอยู่แต่หั้นเอิ้นบ่ถูกค่ะ เอิ้นบ่เป็น อืม ลืมชื่อค่ะ โอ้ แต่ว่าใบมะกอกนี่แซ่บแซ่บเดะค่ะพี่น้อง ใบมะกอกนี่ โอ้ ต้มใส่ปลาทูก็ได้เด้อค่ะ ต้มใส่ปลาทูก็ได้ โอ้ พามาเบิ่งดอกไม้นะคะพี่น้อง ดอกไม้กำลังบานแหมกำลังสิบานอีกแล้วเดะออกดอกดีดีตัวนี้เนาะ ดอกเล็บมือนางนี่แหม ออกดอกดีมากเลย เบิ่งแหน่โอ้ย ให้เพิ่นได้ออกสื่อนำเฮานี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้ย เพิ่นออกโลดยายบ่ได้ว่าดอก <laughs> สรุปแล้วเว้าเองเออเองนี่ค่ะพี่น้อง เว้าเองเออเองหมดเลย อันพาไปเบิ่งใบยะนางแหน่เอ้ย พาเบิ่งหยังบ่เบิ่งเบิ่งใบยะนาง อันนี้เป็นต้นมะดันนะคะ เออ เป็นต้นมะดัน มะละกอก็กำลังขึ้นนะพี่น้อง ปาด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 ยอดผักกฐินแหมพี่น้อง ปาดโธ่อันลืมบ่ยายลมบ่อันลืมเอาไปกินกับตำบักหุ่งบ่อันนี้ใบยะนางค่ะ อันว่าสิมาตัด อันปีกล้วยออกจากปีกล้วยก็บ่ทันได้มาตัดเนาะปาดเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ยอดกฐินแหมค่ะพี่น้องงามคักบ่งามเลยโพดเลยเหลียเนาะเนาะๆๆๆๆงามคักโชคดี